นับจาก 23 สิงหาคม 2565 ที่เศรษฐา ทวีสิน รับสนองพระบรมราชโองการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 และนำมาซึ่งความหวังที่สูงลิ่วของประชาชนว่าเศรษฐาจะพาประชาชนเป็นเศรษฐี ลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง หลังเศรษฐกิจซบเซา เติบโตช้ามาเป็นเวลานาน เพราะเชื่อมั่นในแนวทางของเพื่อไทยที่เคยฝากผลงานไว้ในอดีต ว่าจะแก้ปัญหาปากท้องได้ด้วยนโยบายต่างๆที่หรูหราและน่าจับต้องได้ ในช่วงหาเสียงทางดิจิทัลวอลเล็ตแจก 10,000 ให้กับคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาท หรือปริญญาตรี 25,000 ตลอดจนอื่นๆ อีกมากมาย ภายใต้สโลแกน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส จนทำให้หลายต่อหลายคนคงมีความหวังจริงๆ เพราะทันทีที่เข้ามาสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ทันที ทั้งค่าไฟราคาน้ำมันดีเซล รวมถึงเบนซิน แต่ไปไปมาๆก็เป็นเพียงมาตรการที่ฉาบฉวย เหลือเพียงระยะสั้น พ้น 3 เดือนก็หมดโปร จนถึงตอนนี้ผ่านไป 6 เดือนเศษ นโยบายหลักๆแทบไม่เห็นเลย ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นได้เพียง 2-16 บาททั่วประเทศ ต่ำสุดอยู่ที่ 330 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 370 บาทเพียงไม่กี่จังหวัด ห่างไกลนโยบายที่หาเสียงไว้อย่างสิ้นเชิง เช่นเดียวกับดิจิทัลแจกเงิน 10,000 บาท ปรับรูปแบบไปแล้วระดับหนึ่งก็ยังดำเนินการไม่ได้ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกและเลื่อนต่อไป เพราะที่มาของเงินไม่ตรงปก แม้จะยืนยันว่าจะทำต่อให้ความหวังแก่คนรอ แต่คำตอบก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหน แม้ 6 เดือนผ่านไปประชาชนยังไม่เป็นเศรษฐี แต่ต้องชื่นชมการทำงานของเศรษฐาที่เดินทางลงพื้นที่พบปะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างเต็มที่ นับเป็นรายจังหวัดก็เกือบครึ่งประเทศที่ไปมา ขณะเดียวกันก็เดินทางสานสัมพันธ์กระชับไมตรีกับนานาประเทศ ฟื้นฟูภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกได้เป็นอย่างดี และเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม ในเรื่องของการส่งออกเดือนมกราคม 2567 ขยายตัวสูงขึ้น 10% สูงสุดในรอบ 19 เดือน ซึ่งมีมูลค่ากว่า 2.2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 7.8 แสนล้านบาท จึงนับว่ามีผลงานอยู่พอสมควร ขณะเดียวกันสินค้าเกษตรหลายชนิดก็เริ่มปรับราคาสูงขึ้น ทั้งยางพาราและอ้อย ตลอดจนการท่องเที่ยวก็เริ่มฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะเป็นเศรษฐี เพราะตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา สโลแกนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส ยังแทบไม่เห็นผลเป็นรูปธรรม ค่าจ้างขึ้นไม่สำเร็จ ค่าไฟยังพอตรึงไว้ได้ แต่น้ำมันเบนซินกลับขึ้นต่อเนื่องเกือบทุกสัปดาห์ สินค้าอุปโภคบริโภคก็พาเหรดกันขึ้นเกือบทั้งหมด หรือแม้แต่ค่าทางด่วน 1 มีนาคมนี้ก็จะปรับขึ้นอีกใน 2 เส้นทาง ก็ยิ่งตอกย้ำกับประชาชนว่าลดรายจ่ายไม่มีอยู่จริง เพิ่มรายได้ก็ไม่มี รัฐบาลก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ มีเพียงอย่างเดียวที่ทำได้คือ ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจอาจจะวิกฤตจำเป็นต้องกู้มาแจกเท่านั้นถึงจะมีทางออกดังนั้นคำตอบณตอนนี้รัฐบาลเศรษฐา 6 เดือน ประชาชนยังต้องรอเป็นเศรษฐี ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ แต่ก็ต้องรอด้วยความหวังและให้กำลังใจนายกเศรษฐาทำให้สำเร็จ